สวัสดีครับเพื่อนเพื่
นี่ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆด้วยสวัสดีค่ะ
อนเพื่อน
วันนี้ก็มาพบกับน้องยิ้มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำอะไรครับ
รีวิวโมเดล
เป็นโมเดลตัวจิ๋วนะนี่แม่ไปเที่ยวมาซื้อมาฝากน้องยิ้ม
เป็นผมบ่นว่าอยากได้โมเดลที่มีเอฟเฟกต์แม่เลยซื้อมาให้เลย
อือฮึ ใช่แม่ไปทำงานที่หนองคายนะ หลายคนก็เห็นในช็อตเนาะแม่ไปแบบไปเที่ยวหนองคายอ๋อไม่ใช่ไปเที่ยวไปทำงานค่ะ
คน
ก็เลยได้ไปเดินตลาดริมโขงนะคะริมแม่น้ำโขงนะหนองคายก็มีแม่น้ำโขงนะ ใครเคยไปคอมเมนต์มาบอกแม่ด้วยนะคะ แม่ไปมาแล้ว ก็เลยได้ โมเดลจิ๋วมาฝากน้องยิ้มมีตัวอะไรบ้างครับ
ทันจิโร่กับนิสโกะครับ
อันนี้เป็น อ้าว
ฐาน
หลุดไปแล้วมั้ง
หลุดอะไรนี่นี่นี่
อ๋อ ใส่ผิดข้าง <laughs> แม่ใส่ผิดข้างนะทุกคน
นี่ครับมันกำลังจะกระดุก
อี
นี่ ครับ
อันนี้เขาเรียกปางอะไร
ปานตะวันฮิโนคามิคามุระ เพลิงอาทิตย์สบอน
โอ้โห แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะแม่ซื้อมาเป็นคู่นะคะ
เป็นน้องสาวเนซึโกะ
น้องสาวพ่อค้าเขาก็ใจดีนะไปเที่ยวกันได้นะใครที่ ยังไม่เคยไปหรือใครเคยไปแล้วก็ คอม
คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ
เมนต์มาบอกได้นะ พ่อค้าเขาก็ใจดีลดให้บอก
เหมือนมาใส่เหมือนมาใส่คู่กันได้เลย
อันอันนี้เสียบปะ เออเหมือนมันมีมีฐานใส่คู่กันได้ อันนี้เป็นนิสโกนะ
ตอนแบบกำลัง
อืมแต่นี่ฐานแม่แม่แม่ทำหลุด
ตอนมันแบบกำลังวิ่งหนีคานาโอะ
อืมอันนี้แม่ทำหลุดนะเนี่ยแม่
นี่ครับเป็นปานตะวันนะ
อ๋อแม่ทำหลุดจริงๆ
เอา
เดี๋ยวดูเก็บใส่ก่อน
นี่ครับ
เพื่อนๆคนไหนมีแบบว่า
แบบ
โมเดลอะไรบ้างก็
ทุกคน
ส่งมาได้
ผมเพิ่งไปนับโมเดลมาเมื่อวานโมเดลผมมีสิบเจ็ดตัว
สิบเจ็ดตัวเลย เยอะอยู่นะ
อันนี้ตัวที่สิบแปดอันนี้ตัวที่สิบเก้า
นี่เป็นไง
นี่อันนี้ทันจิโร่สู้กับลุยนะครับนี่ดาบหักไป นี่แต่ detail มันไม่ดีเลยดูดู
เออแม่ซื้อแบบถูกไง
นี่ เนี่ยเนี่ยตรงนี้มันต้องเป็นสีขาวมันเป็นสีเทา
แม่ ตลาดมันแบบมืดๆไงแม่มองไม่เห็น
แล้วตรงเนี้ยมันต้องเป็น
สีเหลืองของอะ
อ๋อตรงนี้มันมีไหมของเพลิง
อืมโอเคไม่เป็นไรหรอกก็แบบมีหลายตัวแบบปนๆกันไปใช่ไหมครับ
ใช่
ค่ะก็ฝากเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องยิ้มด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
นักบินเขาเรา
ย อย่า